สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละสามคู่เอามาพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วเหมือนเดิมครับต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะฮะที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่จะมาจากสองรายการครับโดยคู่แรกไปดูที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีหรือทุ่มครึ่งนะไปดูเกมที่กลุ่ม C กันครับในทีมชาติไทยครับทีมอันดับสองของกลุ่มครับจะเปิดบ้านเจอทางเกาหลีใต้ทีมจ่าฝูงของกลุ่มครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมแรกที่บ้านของเกาหลีเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบยอดเยี่ยมมากนะครับไทยครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ไทยในชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็อย่างที่บอกครับบุกไปเสมอทางเกาหลีใต้มา หนึ่งหนึ่ง ครับส่วนทางเกาหลีใต้เสมอสี่แพ้หนึ่งไม่มีชนะเลยนะครับเกมล่าสุดก็เสมอไทยมา หนึ่งหนึ่ง ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับไทยนี้แผงมิดฟิลด์เนี่ยตรงกลางจะมีทางชนาธิปสงกระสินนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นเจ้าเดิมครับสุภชัยใจเด็ดครับส่วนทางเกาหลีใต้ตรงกลางซนฮึงมินครับกัปตันทีมจากสเปอร์ครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอีคังอินครับก็ต้องบอกว่าไทย หลังไปยันได้ถึงบ้านเกาหลีเนี่ยวันนี้ฮึกเหิมสุดๆแน่นอนนะฮะและแน่นอนเหมือนกันครับเรื่องสภาพอากาศบอกได้เลยว่าวันนี้ไทยได้เปรียบเจ้าทีมเยือนอย่างเกาหลีค่อนข้างจะเยอะครับเพราะเกาหลีใต้เนี่ยแกว่งมายาวเลยตั้งแต่เอเชียนคัพนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยแกว่งแบบไม่ชนะใครมาหกเกมติดๆดูแล้วเหมือนมีปัญหาลึกๆกันในทีมครับเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ผมมองว่า ทีมชาติไทยใจกำลังมาครับเต็มที่ว่าสู้เต็มที่แน่นอนเต็มที่ผมว่าแพ้ก็แพ้แค่ลูกเดียวครับผมมองว่าเต็มที่คู่นี้ไทยจะเปิดบ้านแพ้เกาหลี ศูนย์หนึ่ง ครับคู่ที่สองเราไปดูเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศ part C กันในวันยูโรนะครับในวันเวลาเที่ยงคืนนะครับไปดูจอร์เจียครับวันนี้จะเจอกับทางกรีซครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นกรีซเอาชนะ สองศูนย์ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับจอร์เจียชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะลักเซมเบิร์กมา สองศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องนะครับส่วนทางกรีซเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเหมือนกันเลยครับเกมล่าสุดก็อุ่นเครื่องเหมือนกันเอาชนะคาซัคสถานมาห้าประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ จอร์เจียวันนี้ริมเส้นเนี่ยจะได้ทางคุยชาควาลัสเคเลียจากนาโปลีกลับมายืนตัวจริงนะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางบูดูซิปซิกวัสเซ่ครับส่วนทางกรีซเนี่ยตรงกลางเปโตรสมาลามาตาลอสครับและหน้าเป้าจะเป็นทางดิมิทริออสครับเปลกาสครับก็ต้องบอกว่าจอร์เจียยกระดับขึ้นมาได้ดีมากๆนะครับในช่วงหลังๆหลังจากที่ชนะทีมชาติไทยได้แบบเละเทะนะครับแถมเล่นในบ้านเนี่ยสิบสองเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับต้องมาเจอกรีซที่ดูเหมือนจะดีครับ เกมล่าสุดก็ยิงห้าลูกแต่ว่าปัญหาคือเกมเยือนครับเจ็ดเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะแค่สองแล้วแพ้ถึงสี่เพราะฉะนั้นการมาเล่นกับจอร์เจียที่กำลังคึกวันนี้ผมมองว่าไม่ยากไม่ง่ายแน่นอนสำหรับกรีซครับคู่นี้ผมมองว่าจอร์เจียจะสู้ได้ดีครับและผมมองว่าจอร์เจียจะยันได้ครับคู่นี้จะจบด้วยผลเสมอกันสองประตูต่อสองครับคู่สุดท้ายเป็นเพลย์ออฟเหมือนกันนะครับในยุโรปนะครับเป็น รอบชิง Part A นะฮะในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับเราไปดูเวลส์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโปแลนด์โดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นโปแลนด์เอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ เวลส์ชนะสามเสมอสองไม่มีแพ้ใครเลยครับกำลังมาดีครับเกมล่าสุดเอาชนะฟินแลนด์มาอุ่นเครื่องนะฮะสี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางโปแลนด์ชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเหมือนกันครับเกมล่าสุดก็อุ่นเครื่องเอาชนะเอสโตเนียมาห้าประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะครับเวลส์เนี่ยตัวหลักๆก็มาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนะฮะตรงกลางก็มีทางเดวิดบรูคครับและหน้าเป้าจะเป็นทางเบรนแนนจอห์นสันจากสเปอร์ครับส่วนทางโปแลนด์ตรงกลางเปียเตอร์ซิเลนสกี้จากนาโปลีนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จากบาร์เซโลนาครับก็ต้องบอกว่าเวลส์อยู่ในช่วงฟอร์มดีและกำลังมั่นใจนะครับแต่การเจอกับโปแลนด์ต้องบอกเลยว่านี่คือทีมที่พวกเขาแพ้ทางอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าโปแลนด์เนี่ยดูเหมือนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแต่ว่าเกมก่อนก็ซัดไปถึงห้าลูกบ่งบอกว่าพวกเขามีผู้เล่นที่ทดแทนตัวที่หายไปได้อย่างดีและยิ่งมองไปที่ head to head เนี่ย โอ้โหหายห่วงเลยครับเจอกับทางเวลส์มาเก้าเกมหลังเนี่ยไม่มีแพ้เลยนะครับแล้วเป็นการชนะทางเวลส์ได้ถึงแปดเกมเพราะฉะนั้นอย่างผมมองว่าหนังน่าจะม้วนเก่าครับผมมองว่าวันนี้โปแลนด์อย่างน้อยไม่แพ้ครับคู่นี้เบื้องต้นผมมองว่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเอเชียนะครับไทยครับจะเปิดบ้านแพ้ทางเกาหลี ศูนย์หนึ่ง ครับคู่ที่สองในยุโรปนะครับจอร์เจียครับจะเปิดบ้านเสมอทางกรีซ สองสอง และคู่สุดท้ายในยุโรปเหมือนกันครับเวลส์ครับจะเปิดบ้านเสมอทางโปแลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ